สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะชวนท่านมาพูดคุยถึงเรื่องการสักยันต์นะครับ เออผมจะเล่าเรื่องการสักยันต์ของผมเนี่ยเมื่อครั้งในอดีตนะครับ ที่ผมได้ ไปสักยันต์กับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งมานะครับ ก็มีประสบการณ์ในการสักยันต์เนี่ยครับ ก็จะมาเล่าให้ท่านฟัง เออในสมัยนั้นเนี่ย ผมก็อายุ ประมาณ สิบแปด นะครับ ก็ได้ไปรู้จักกับอาจารย์สักยันต์ท่านหนึ่ง เออท่านเป็นฆราวาสนะครับ จริงๆอาจารย์ท่านเนี้ย ก็อยู่แถวบ้านผมนี่แหละครับ ก็แถววัยรุ่นแถวนั้นนะเขาก็ รู้จักดีเขาเคยไปสักกันมา ก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์กันนะครับ ไปโดนฟันโดนเขาไล่ตีอะไรต่ออะไรมาก็ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ผมก็เลยเออมีความสนใจว่าเอออาจารย์ท่านเนี้ยอยู่แถวบ้านเราเนี่ยมันอยู่ตรงช่วงไหน ก็ เพื่อนผมก็เลยบอกให้เออว่าอยู่แถวซอยพนิชทนนะจรัญสิบสามเนี่ยก็คือบ้านผมเนี่ยอยู่จรัญซอยสามนะครับ ก็ถัดไปก็ประมาณสิบซอยนะครับ แต่ว่า มันเป็นซอยคู่ซอยคี่จริงๆก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมจะ ไปทางทางเรือนะครับ ก็จะมีเรือไปเนี่ยจากบ้านผมสมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีเรือหางยาววิ่งนะครับ ตั้งแต่ปากคลองตลาดไปถึงเออวัดชัยฉิมพลีนะครับ ก็ที่พูดมาเนี่ยมันอยู่แถวแถวฝั่งธนบุรีนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะไม่ทราบเออไอ้นี้ ตรงนี้ที่คุยกันเนี่ยมันอยู่แถวไหน คือเหตุการณ์เนี่ยก็ก็จะอยู่แถวฝั่งธนบุรีนะครับ ก็จะมีตอนนั้นนะผมก็จะส่วนมากก็จะนั่งเรือไปนะครับ นั่งเรือไปหาอาจารย์ท่านเนี่ย ก็นั่งเรือจากบ้านไปเนี่ย ก็จะไปขึ้นที่ท่าเรือพาณิชย์ทนนะครับ แล้วก็เดินเดินไปนิดนึง ก็จะถึงบ้านอาจารย์สักยันต์ท่านเนี่ยครับ เออสำหรับประสบการณ์เนี่ยผมก็จะเล่าให้ท่านฟังว่า เวลาไปสักยันต์เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีอาการยังไง เวลาท่านสักเสร็จแล้วเนี่ยจะปลุก ปลุกของเราหรือว่าจะทำอะไรกับเราก็ ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็ครั้งแรกเลยเนี่ย ที่ผมเข้าไปกราบอาจารย์ท่านเนี่ยแล้วก็ไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์เนี่ย ก็อาจารย์ท่านเนี่ยจะเป็นฆราวาสนะครับแต่ว่าท่านจะเป็นร่างทรงนะครับของ ขององค์ท่าน ท้าวมหาพรหมนะครับหรือว่าที่ลูกศิษย์ส่วนมากจะเรียกกันว่า สำนักปู่พรหมเนี่ยแหละครับ เออสำนักเนี่ยสมัยนั้นก็ มีชื่อเสียงมากนะครับอยู่ในย่านฝั่งธนก็มีชื่อเสียงอยู่แถบ เอ่อถนนพลานนกนะครับแล้วก็ แถวย่านบางแค แล้วก็ย่านบางกอกใหญ่ แถวสายใต้เนี่ยอยู่ในช่วงนี้ครับก็ อาจารย์ท่านนี้ก็จะดังดังมาก แล้วก็มีประสบการณ์กันมากนะครับ เออเริ่มจากที่ผมเข้าไปสักเนี่ย ก็เริ่มจากการสักเลยนะครับสมัยนั้น ค่าครูสักน้ำมันก็รู้สึกว่าจะ ยี่สิบเก้าบาทนี่แหละครับสักน้ำมันนะครับแล้วก็สักหมึกก็ หกสิบเก้าบาทนะครับ เออเริ่มแรกเลยก็สัก ท่านจะไม่ได้ว่าแล้วก็จะสักรูปอะไรก็ได้ตามที่เราอยากได้นะครับ ก็เพื่อนผมก็แนะนำให้ผมก็ไปสัก รูปเออยันที่เป็นรูปหัวใจพระมานะครับ ก็เพื่อนผมเนี่ยเคยไปสักมาก่อนแล้วก็ไปเดินโดนเขาไล่ฟันมาก็เสื้อแสงนี่ขาดลุ่งลิ่งหมดแล้วครับแต่ว่า ตัวเขาอะไม่เป็นอะไรเลยก็มีแค่รอยยางบอลเลือดออกซิบๆเป็นรอยรอยมีดนะครับ ผมก็เลยสนใจก็เลยไปสักไปหาอาจารย์ท่านนี้แล้วมาสักดู ว่าเออ ว่าท่านจะทำพิธียังไงว่าเราไปสักอะ ขั้นตอนแรกเลยที่ผมไปกราบกราบท่าน แล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเนี่ยนะครับ ท่านก็จะสัก รูปรูปอะไรก็ได้ตอนนั้นนะผมที่ที่ผมบอกผมอยากได้ยันหัวใจพระเนี่ยแหละครับก็ไปขอขอท่านสักรูปเนี่ยครับ เออท่านก็สักให้ แล้วก็ทำการปลุกนะครับ วิธีการปลุกของท่านเนี่ยก็คือ ให้เรานั่งขัดสมาธิให้ให้ดีนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยประสานกัน มือประสานกันแล้วก็ ทำอย่างเงี้ยครับ ไว้กลางหน้าอกตั้งจิตสมาธิให้แน่วแน่ แล้วก็ ท่านก็จะมีพระคาถาให้ภาวนานะครับก็คือโสมาเลสะเนี่ยครับ เออคาถาบทเนี้ยผมไปศึกษาดูแล้วก็เป็นเป็นคาถาที่เรียกเขาเรียกว่า พระคาถาเรียกอาคมเข้าตัวนะครับ โสมาเรสะโสมาเรสะโสมาเรสะเนี่ยนะครับก็ เอามือเนี่ยประกบกันแล้วก็ดันทำสมาธิแล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ ร่างกายของเรามันเริ่มเริ่ม ขยับตัวมันจะขยับเองนะครับก็ โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำให้มันขยับไม่ได้เก่งอะไรเนี่ยผมก็จะนั่งขัดสมาธิประมาณขัดขัดสมาธิประมาณนี้ครับแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ภาวนาคาถาที่ท่านให้ภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวเราก็เหมือนกับเหมือนกับจะลอยขึ้นนะครับ พอตอนนี้มันลอยขึ้นแล้วมันก็จะตัวมันก็จะโยนนะครับ ก็โยนกระแทกขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนี่ยครับ ก็มันก็น่าแปลกนะครับที่ผมว่า ผมนั่งเฉยๆเนี่ยเออแต่มันมันตัวเนี่ยมันกระแทกลงกับเบาะแล้วนั่งท่านจะให้นั่งอยู่ที่เบาะเนี่ยครับแล้วก็ปลุกท่านจะว่าพระคาถาของท่านไป ก็ว่าพระคาถานี่ท่านจะว่าเสียงดังมากนะครับ ว่าพระคาถาไปแล้วก็ปลุกไปแล้วไอ้ตัวของเราเนี่ยก็จะกระเด้งขึ้นกระเด้งลงกระเด้งขึ้นกระเด้งลงเนี่ยมัน มันไม่ได้เป็น เหมือนจะเป็นเสือขึ้นลิงขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยครับมันเหมือนกับเออตัวของเราเนี่ยจะลอยขึ้นแล้วก็ ลอยขึ้นแล้วก็ ตกลงลอยขึ้นแล้วก็ตกลงลอยขึ้นแล้วก็ตกลงอย่างเงี้ยครับ เป็นอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็ พอท่านภาวนาพระคาถาจบก็จะพรมน้ำมนต์ให้นะครับ เออตอนท่านสักอักขระเลขยันต์เนี่ย ก็คือยันต์ของท่านเนี่ยท่านสักเนี่ยจะไม่สวยนะครับ ก็เห็นแล้วก็จริงๆก็จะไม่สวยเลยสักมา แต่ผมมาเออถามท่าน ทีหลังว่าเออเวลาท่านสักเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านจะภาวนา พระคาถาทุกตัวนะครับแต่ตอนผมสัก ช่วงแรกผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่าท่านท่านจะท่องอะไรหรือไม่ท่องอะไรผมก็ไม่ทราบ ประมาณหลังๆเนี่ยก็ ก็เห็นท่านเนี่ยท่องพระคาถาไปสักไปนะครับ ก็แต่ละบทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนะครับอย่างเราสัก รูปเสือเนี่ยท่านก็จะว่าหัวใจไปเรื่อยๆแล้วว่าเวลาสักอักขระก็จะเรียกสูตร เรียกสูตรไปเรื่อยๆทีละตัวทีละตัวเนี่ย ก็ ท่านกล่าวว่า เวลาสักเนี่ยท่านจะภาวนาไปโดยตลอดนะ ก็ จะทำให้รูปเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับเพราะจิตของท่านนะจะไปอยู่ที่คาถาอาคมเสียมากกว่านะครับจึงทำให้ ภาพต่างๆที่ท่านสักออกมาเนี่ยจะไม่ค่อยสวยอักขระเลขยันต์ก็ไม่สวย แต่ว่าเรื่องความเข้มขลังเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าอาจารย์ท่านเนี่ยสุดยอดมากๆเลย อาจารย์เออขอโทษนะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็มีนามว่าอาจารย์ตู้นะครับ หรือว่าที่ลูกศิษย์เรียกกันว่าปู่พรหมเนี่ยนะครับ ก็เป็นร่างทรงนะครับ ขององค์ปู่ท่านท้าวมหาพรหมในช่วงนั้นท่านดังมากนะครับ ขอบอกเลยว่าดังมากๆ แล้วก็ลูกศิษย์เยอะมาก มีประสบการณ์ มาแบบโชคโชนเลยนะครับ สมัยก่อนในช่วงวัยรุ่นก็ เออก็มีเรื่องตีรันฟันแทงกันแล้วก็มีกันบ่อยๆนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นยิงกันนะครับ ส่วนมากก็จะชกต่อยตีรันฟันแทงกันนิดๆหน่อยๆเอาเป็น หอมปากหอมคอนะครับ ไปที่ไหนที่ไหนแบบถิ่นใครถิ่นมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการชกต่อยตีกันนิดๆหน่อยๆเออส่วน ส่วนเวลาท่านสักเสร็จเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเหมือนของมันจะขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็กระเด้งขึ้นกระเด้งลงอยู่ที่เบาะเนี่ยครับ ดัง ปุกปักปุกปักเลยบางตัวเราเนี่ยมัน มันเหมือนกับมันกระเด้งอย่างเงี้ยครับกระเด้งขึ้นกระเด้งลงเนี่ย ก็ มันก็เรื่องที่เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับ ที่ เวลาจิตของเรานิ่งๆแล้วเนี่ยมันก็ จะทำให้เราเหมือนกับลอยได้นะครับ เออพอท่านว่าคาถาจบ เออคาถาปลุกจบแล้วเนี่ยท่านก็จะพรมน้ำมนต์ให้ จากนั้นไปก็จะเป็นพิธี ลองฟันแล้วนะครับ ผมไปคราวแรกนี่ก็ สักยันต์แรกนี่ก็โดนเลยลองฟันเลย ก็คือขั้นตอนก็คือ จะให้เรานอนเนี่ยครับนอนราบกับพื้นเนี่ยครับแล้วก็เอามือเอามือของเราเนี่ยสอดไว้ที่ ด้านหลังเนี่ยเพื่อที่จะ หลบไม่ให้ไม่ให้โดนมีดโดนอะไรนะครับกันเอาไว้นะครับเอามือสอดไว้ด้านหลังแล้วก็ ท่านก็จะมี เสก ดอกบัวเนี่ยแต่จะมีก้านติดนะครับทั้งดอกทั้งก้านนะครับ เอามาวางที่หน้าท้องเราเนี่ย จากนั้นท่านก็ให้ภาวนาพระคาถานะครับ พระคาถานี้ผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าเป็นพระคาถาอะไรขออุบไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ท่านเนี้ย ก็เป็นศิษย์สายตรงเลยนะครับที่เรียนมาจาก เรียนวิชาจากหลวงพ่อเที่ยงเอออาจารย์เที่ยงนะครับท่านอาจารย์เที่ยงน่วมมานาเนี่ยครับ ก็เป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากอาจารย์เที่ยงน่วมมานามาโดยตรงเลยนะครับ แต่ท่านก็เสียชีวิตไปนานแล้วครับเสียชีวิตตั้งแต่ผมอายุประมาณยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับที่จำได้ก็ประมาณอายุยี่สิบเอ็ดก็ สามสิบกว่าปีแล้วครับท่านเสียชีวิตไปเนี่ย อาจารย์ท่านนี้ก็เก่งนะครับมีชื่อเสียงอยู่พอสมควรในย่านฝั่งธนบุรีนี่แหละครับ เออก็เล่าต่อแล้วกันนะครับจากนั้นก็ ตอนลองฟันเนี่ยก็คือผมจะนอนเนี่ย นอนราบไปกับพื้นเนี่ยแล้วก็ท่านก็จะเอาดอกบัวเนี่ยที่มีก้านเนี่ยมาวางไว้ที่ที่ตรงหน้าท้องเราครับ จากนั้นก็ ใช้มีดดาบเนี่ยนะครับ ฟัน ลงไปตรงก้านก้านบัวนะครับ ฟันไว้ปุ๊บเนี่ยดอกบัวก็จะกับก้านเนี่ยก็จะขาดเลยครับ เออก็บางครั้งเนี่ย ก็จะฟันตรงดอกบัวนะครับ มีดดาบที่ฟันเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าคมคมมากๆคมกริบเลยนะครับ ก็มีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยก็ผมก็จะไปหาท่านบ่อยครับพักหลังๆก็จะไปสักยันต์กับท่าน บ่อย แล้วก็ จะสนิทสนมกับท่านก็คือ บางบางครั้งเนี่ยท่านก็จะใช้ให้ผมเนี่ย รับมีดให้นะครับรับมีดดาบเนี่ย ก็ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นลูกชาวสวน แล้วก็พ่อผมเนี่ย เคยสอนเออเรื่องการรับมีดให้นะครับ ก็ชาวสวนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ารับมีดเนี่ยต้องคมนะครับถ้าไม่คมเนี่ยจะฟันพวกหญ้าคาหญ้าขนเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับเพราะหญ้าคาหญ้าขนเนี่ยมัน เหนียวนะครับเหนียวมากเลยต้องมีดนี่ต้องคมจริงๆ ถึงจะฟันเข้านะครับและผมเนี่ยก็ดายหญ้าบ่อยพ่อก็ใช้ให้ดายหญ้าก็ก่อนจะดายหญ้าก็ต้องรับมีดนะครับ รับมีดให้คมกริบเลย เรื่องการรับมีดก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ <laughs> รับได้คมกริบนะครับ ก็พอดีวันนั้นก็อาจารย์ท่านก็จะให้ผมรับมีดให้สองเล่มนะครับก็มีดาบยาวแล้วก็มีดสั้นเนี่ย ท่านบอกเฮ้ย ช่วยรับมีดให้กูหน่อยได้เอาแบบคมๆนะ นะครับ จริงๆอาจารย์ผมเขาก็ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยรับมีดได้คมขนาดไหนก็วันนั้นก็เลยรับให้เขา ไปสองเล่มนะครับ รับเสร็จเนี่ยก็คมกริบเลยจับผมก็เอานิ้วเขี่ยดูก็รู้อ๋อคมใช้ได้แล้วอย่างเงี้ยหญ้าคาหญ้าขนยังไงก็ขาด ก็ เสร็จ ที่มาสักวันนั้นก็จะโดนมีดของผมที่ผมรับไปนะครับ โอ้โหตอนแรกผมคิดว่า โอ้โหถ้าถ้าฟันอย่างเงี้ย จริงๆมันน่าจะเวอะนะแต่จริงๆก็ ไม่เวอะครับฟันแบบหนักๆเลยกลางหลังเนี่ยไป สองสาม ที ก็จะมีรอยเลือดซึมออกมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเข้าเวอะหวะจะหรอกนะครับเจอที่เขาเรียกว่ายางบอลไหลเนี่ยครับ ก็เลือดออกมาซึมๆแต่เวลาโดนฟันเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ระบมมากเลยเพราะมือท่านเนี่ยจะหนักฟันทีเนี่ยโอ้โหหลังแอ่นนะครับ มีดคมๆเนี่ยก็ไม่ระคายผิวนะครับ ท่านก็เคยบอกว่าของเราเนี่ยมันต้องลองได้สักเสร็จแล้วต้องลองได้เขาจะได้ มีใจที่เชื่อมั่นว่าไอ้วิชาอาคมที่เราสักให้เขาเนี่ยมันจะไปคุ้มครองป้องกันตัวของเขาได้เนี่ย ก็ท่านถึงบอกเลยว่า วิชาของท่านที่ท่านสักให้เนี่ย ท่านจะ เน้นมากเลยในเรื่องแคล้วคลาดแล้วก็คงกระพัน เออส่วนตัวผมเองเนี่ยด้านคงกระพันเนี่ยก็จะไม่ไม่มีนะครับจะมีเรื่องแคล้วคลาดเนี่ยบ่อยเพราะว่า ผมก็ได้พระคาถาที่ท่านให้ท่องมานะครับก็พระคาถาง่ายๆนะครับเป็น เป็นบทว่าพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ขอให้ลูกแคล้วคลาดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ เท่านี้เองนะครับ ซึ่งผมก็ภาวนาเป็นประจำนะครับก็จะมีเรื่องแคล้วคลาดเนี่ย บ่อยๆนะครับ เออไอ้เรื่องที่เราจะเกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างหรือว่าจะไปมีเรื่องมีราวกับใครเนี่ยมันก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาโดยตลอดเลยนะครับ ซึ่งวิชาอาคมของท่านเนี่ย ท่านก็จะเรียนมาจาก ท่านอาจารย์เที่ยงน่วมมานานี่แหละครับแล้วก็สายของ อาจารย์เออหลวงปู่ทองวัดลาดโยธานะครับ หลวงปู่ทองวัดลาดโยธาที่เท่าที่ผมจำได้แล้วก็ท่านก็เคยเล่าให้ผมฟังเนี่ย แล้วก็ ท่านก็ได้ศึกษาวิชากับ ครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับก็ที่ตัวท่านก็จะสักยันต์เยอะนะครับ สักอยู่หลายอาจารย์ด้วยกัน ในอาจารย์ในย่านฝั่งธนเนี่ยท่านก็บอกว่าสักมาเกือบหมดทุกอาจารย์แล้วนะครับ ที่อาจารย์ช่วงนั้นก็จะมีหลายๆท่านนะครับที่ สูงอายุหน่อยอย่างเงี้ย เป็นอาจารย์ฆราวาสที่เข้มขลังและก็เก่งๆในสมัยนั้นก็มีอยู่หลายท่านนะครับในย่านฝั่งธน ก็ ตอนหลังเนี่ยท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วผมก็เลย ไม่ได้สักกับอาจารย์ใดเลยครับในช่วงนั้นนะ ประมาณช่วงหลังเนี่ย ประมาณปีห้าฝ่าแล้วครับห้าศูนย์ ฝ่าแล้วเนี่ยก็ถึงจะมาเริ่มสัก อีกทีหนึ่ง ก็ ยังไงอ่ะเราก็จริงๆก็คือเป็นคนชอบนะครับ ชอบสักยันต์ชอบเก็บพระเครื่องเก็บเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเนี่ยจิตใจสบายดีนะครับเวลาเราเครียดเครียดหรือว่า เหงาเหงาอะไรเนี่ยเราก็เอาพระเครื่องที่เราเก็บเครื่องรางของขลังที่เราเก็บเนี่ยก็มานั่งดูนั่งศึกษาก็ มีความสุขดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่ ยังไม่ไม่ชอบเก็บสะสมอะไรก็ลองลองดูครับ บางทีเออเราอาจจะช็อตเรื่องเงินเรื่องทองก็ อาราธนาท่านไปจำหน่ายได้นะครับก็ยังได้เงินได้ทองมาใช้อยู่บ้าง บางทีก็จะมีกำไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ช่วงนี้อย่างว่านะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยก็ งานการก็น้อยนะครับก็เลยเงินทองหายากหน่อย ก็เป็นอย่างนี้นะครับชีวิตของคนเรา อีกไม่นานก็ตายแล้ว <laughs> ก็อย่าไปคิดอะไรกันมากเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขกันไป สำหรับครูบาอาจารย์ของผมเนี่ย ก็มีทั้ง ครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ก็ผมก็เคยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับ ครูบาอาจารย์อยู่หลายๆท่านนะครับ ทั้ง ฆราวาสแล้วก็ เป็นพระนะครับ ก็อาทิเช่น หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระ ก็เคยไปกราบแล้วก็ฝากตัวกับท่านเลยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อชำนาญเนี่ยวัดบางกุดีทองเนี่ย ก็จะไปกราบแล้วก็ฝากตัวกับท่านเช่นเดียวกันครับ ส่วนครูบาอาจารย์ของผมที่เป็นพระเกจิอาจารย์ รูปแรกเลยนั่นก็คือ หลวงเตี่ยพงสิงห์แห่งวัดกลางนานี่แหละครับอยู่แถวสามแยกพระประแดงนะครับ ตอนนี้ก็ท่านก็ละสังขารไปนานแล้วล่ะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือแล้วก็ เก่งมากๆรูปหนึ่งเลยครับ เออเอาละครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบแต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ ในคลิปของผมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ